สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม และนี่ก็คือ ZD Toys EP ที่ 52 ครับ กับ Iron Man Mark ที่ 26 นี่เลยครับผม codename ของมันก็คือ Gamma นั่นเองครับตัวสีเขียวนะ Gamma ก็คือสารรังสี อันเดียวกับที่เจ้าฮอกโดนอ่ะเลยเป็นสีเขียวนะ Tony stark ก็เลยอาจจะตั้งชื่อว่าแกมมาแบบนี้เลยสารสีเขียวนะครับ ง่ายๆเลยนะ Mark ที่ 26 แล้วตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดนับเนี่ย Iron Man ที่ ZD Toys ออกมาเฉพาะ Iron Man นะ ไม่รวม War Machine นะครับ นี่เป็นตัวที่ 27 แล้วนะครับผม 27 ตัวแล้วนะครับสำหรับ Iron Man นะครับ หลายๆคนก็น่าจะตามเก็บกันมาครบแล้วนะ หลายปีแล้วนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งนะเริ่มมาเก็บทีหลังอยากตามเก็บให้ครบ แล้วก็อยากจัดตัวใหม่ๆที่ออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถนะครับไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งได้ที่นี่เลยครับ ZD Toys Thailand ของเรานะครับที่เพจ Facebook หรือว่าจะเป็นเพจ BB Kidult ตัวแทนจำหน่าย ZD Toys ของประเทศไทยนะครับ รอบนี้จริงๆแล้วก็มา 2 ตัวพร้อมกันเลยครับ Mark ที่ 26 แล้วก็มี Mark ที่ 36 อีก 1 ตัวด้วยนี่เลยครับผมแต่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู EP ต่อไปนะครับ และตัวที่กำลังจะมานะครับ เปิดให้ pre-order อยู่ตอนนี้ก็คือ Mark ที่ 25 ครับตัวนี้แล้วก็ Mark ที่ 40 ครับอีก 2 ตัวที่กำลังจะเดินทางมา ก็รีบไป pre-order กันนะครับทุกคนก่อนที่ราคามันจะขึ้นตอนของมาถึงแล้ว Mark ที่ 26 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ที่แฟนๆนะรอดูกันอยู่นะครับผมเพราะว่ามันมี body ที่ไม่เหมือนนะครับ Mark อื่นๆนะไอตัวแขนของมันนี่แหละนะกล้ามโตใหญ่ๆ ตุ้มๆๆอาวุธเดี๋ยวมาดูกันอ่ะเปิดกล่องดูกันเลยครับเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมนะกล่องเปิดฝามาก็จะเจอกับโมเดลนะครับ ZD Toys Iron Man แล้วก็ถาดล่างอีกหนึ่งถาดก็จะเป็น part เสริมนะครับอู้ตัวนี้ part น้อยนะ มีขาตั้งมาแล้วไฟเอฟเฟกแค่ 2 ชิ้นเองนะแต่ไฮไลท์มันอยู่ที่แขนอย่างที่บอกนะครับผมกล่องก็นะเหมือนเดิมเลยด้านหลังรายละเอียด post purse นะครับ รายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ จาก Iron Man ภาคที่ 3 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ออกจากกล่องมาเรียบร้อยครับผมบึกบึนเท่เลยนะครับ สเกลคือ1ต่อ 10 เหมือนเดิมครับ ความสูงอยู่ประมาณ 18 เซนติเมตรครับ วัสดุพลาสติก ABS แล้วก็มี PVC ผสมมาด้วยนะครับ ตอนนี้ดูด้วยสายตาเปล่าๆ สวยเลยนะ สีเขียวตัดเทาเข้มตัดเงินเงินมา มาดูกันใกล้ๆครับ สีเขียวก็เกือบจะ metallic นะ เงาเงามานิดๆนะครับ แต่ไม่ถึงขั้น metallic นะ มันก็คงประมาณนี้แหละนะ เงากว่านี้นิดนึงจะสวยว้าวกว่านี้นะ แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นี่เลยใต้เท้านะครับ รูใส่เอฟเฟกต์ไฟนะ2ชิ้นให้ใส่ที่เท้านั่นเองนะ body อย่างที่เห็นเลยแตกต่างจุดรายละเอียดนะเพียบเลยนะตรงข้อเท้าข้างหลังตรงน่องนี้มีเป็นเหมือนโช้คอัพด้วย ตรงเท้าก็มีเหมือนเป็นลิ้นนี่ข้างหลังนะก็ไม่ได้มีจุดพับนะครับ แต่บิดข้อเท้าได้เหมือนเดิมเนาะข้างหลังไม่ได้มีปีกนะครับตัวนี้อ่ะนี่เหมือนกันตรงนี้มีเหมือนโช้คอัพนะเป็นเหมือน cylinder ปื๊สปื๊สฟึบ ตรงท้องครับตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดเป็นเหมือนแบบว่าระบบของตัว Mark ที่ 26 อยู่นะหน้ากงหน้ากากก็เป็นอีกลายหนึ่ง นะสวยดีนะครับ คราวนี้ที่อยากรู้เลยก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันถอดออกได้ไหม <laughs> เล่นอันนี้ก่อนเลย โอ้โห แน่นเปี้ย ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ตัวนี้แยกออกจากมือไม่ได้ นะโมตัวนี้ติดตรงข้อนี้มาเลย ปึ๊บเป็นชิ้นนี้ ถ้าจะถอดเหมือนอารมณ์ต้องเป็นจอยตรงนี้เลยนะ ดึงออก ดูซิ อึส อ่ะเนี่ยมันงอมาตรงนี้ น่าจะดึงออกได้แหละ แต่ต้องค่อยๆดึงนะครับ มือก็ซ่อนอยู่ข้างในนี้แล้วนะ เป็น repulsor มาไม่ได้มีช่องเสียบไฟมาให้ นะครับ แต่เอาออกค่อนข้างยากหน่อย ไม่อยากเสี่ยงปล่อยผ่านแล้วกันนะ <laughs> จุดขยับครับก็นี่เลยอย่างที่เห็นนะ ตรงนี้ข้อศอกงอ ขึ้นได้อย่างเดียวงอลงไม่ได้นะ ติด นะครับฟึบก็จะเป็นประมาณนี้พลิกหมุนได้อยู่อ่ะเกือบรอบรอบเลยแหละนี่หมุนตามไหลได้อีก ตรงนี้มันก็ไม่มียืดอะไรเลยตรงนี้น่าจะทำแบบว่าตุชตุชใช่ไหมมันอารมณ์เป็นเหมือนแบบว่า แขนมันแบบมันน่าจะยืดสตอมได้ใช่ไหม นะแต่จุดแข็งดีโอเคข้อตรงข้อต่อหัวไหล่นะครับ แล้วก็เกราะที่ไหล่ตรงนี้ก็โยกได้ฟึดฟึดฟึดอ่ะชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนซิ อ่ะได้อยู่นี่ นะครับ หัวก็เหมือนเดิมโยกขึ้นโยกลงหมุนนะแอบติดตรงเกาะตรงนี้มันสูงหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ได้โอเคแล้วประมาณนี้ลำตัวหมุนได้ยืดได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็จะเห็นรายละเอียดเพิ่มด้วย นะครับ ก้ม ชึบเอ็นหลังนะนิดนึง ขายืดได้เหมือนเดิมนะฟึบ กางออกได้ประมาณนี้นะครับ เย้ <laughs> เตะหน้าเตะหลังตัวนี้ได้อ่ะสุดเลยเหมือนกัน นะเพราะว่าไม่มี ตัว เกราะตรงนี้ยื่นไปบังเข่าตรงนี้เหมือนเดิมครับ2จอยงอฟึบ อ่ะ ชึดชึดชึดโอเคเลยนะจุดขยับดีแข็งแรงแน่นนะครับ ก็จัดโพสท่าได้ สวยๆ เท่ๆ อยู่ อ่ะ ตัวนี้กับแกมมาครับผม ก็หาท่า pose เท่ๆ เอานะครับ ตัวนี้นะไฮไลท์อย่างที่บอกว่าคือแขนมันหล่อมากนะเดี๋ยวลองดูซิเข้าไปในตู้ Hall of Armor ติดหรือเปล่า เออ เข้าตู้ Hall of Armor เรียบร้อยครับ เข้าได้เต็มๆ แน่น ๆ เลยนะ แต่ไม่ได้ขนาดฟิตนะ ก็หลวมๆหน่อยนะครับ ก็พอดีตู้นะ ตามสไตล์แบบเพื่อนๆนะครับที่อยู่นะแล้วก็โดนไฟตู้ฮอเข้าไปสีเขียวก็นะประกายออกมาสวยงามครับอยู่กับเพื่อนๆแบบนี้อ่ะตัวต่อไป 36 นะครับ รอชมกันได้ EP ต่อไปครับ ใครอยากได้ก็ที่เดิมครับ 2 ช่องทางไปจัดกันได้ bbkidult หรือว่า ZD Toys Thailand แล้วเจอกันครับ Peace.